สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ อยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมก็จะหยิบยกคู่ของนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินากับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาดูเส้นทางกันว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับเริ่มกันที่ฝั่งอาร์เจนตินานะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับอาร์เจนตินาอยู่ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียเม็กซิโกแล้วก็โปแลนด์นะครับและเกมแรกนะครับเป็นอาร์เจนตินานะครับโคจรมาเจอกับ ยอดทีมจากทวีปเอเชียนะนะครับ ซึ่งเป็นอาร์เจนตินาเกมนี้เนี่ยประเดิมด้วยความพ่ายแพ้นะนะครับซึ่งเกมเนี้ยอาร์เจนตินาแพ้กับซาอุดิอาระเบียไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับทัพฟ้าขาวนะครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจุดโทษของลีโอเนลเมสซี่ แต่ว่าเกมวันนี้ครับเป็นซาอุดิอาระเบียเล่นได้ดีเป็นอย่างมากยิงแซงสองลูกรวดทำให้ทัพซาอุดิอาระเบียนะครับเอาชนะอาร์เจนตินาไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เนี่ยเกมที่สองถือว่าเป็นเกมที่ยากของอาร์เจนตินานะครับและเกมนี้อาร์เจนตินาไปเจอกับเม็กซิโก แต่ว่าทัพฟ้าขาวครับฝ่าฟันความกดดันแล้วก็เอาชนะเม็กซิโกใน เก้าสิบ นาทีได้เกมนี้ครับอาร์เจนตินาเอาชนะเม็กซิโกไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์จากการยิงของลีโอเนลเมสซี่กับเอนโซเฟร์นันเดสนะครับเกมที่สามครับต้องมาตัดสินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอาร์เจนตินาต้องเจอกับโปแลนด์ยอดทีมจากยุโรปอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีดาวเด่นอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งเกมนี้นะครับทัพฟ้าขาวก็ทำได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อาร์เจนตินานะครับเอาชนะโปแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์เกมนี้นะครับเมสซี่พลาดจุดโทษนะฮะแต่ว่าเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์กับคูเรนอัลวาเรสศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มายิงคนละหนึ่งประตูทำให้อาร์เจนตินาเอาชนะโปแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์ครับ สรุปในรอบแบ่งกลุ่มนะครับอาร์เจนตินาเก็บได้หกแต้มนะครับยิงได้ห้าประตูแล้วก็เสียไปหนึ่งประตู รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับอาร์เจนตินาต้องโคจรมาเจอกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยอาร์เจนตินาก็ทำได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นอาร์เจนตินาครับเอาชนะออสเตรเลียไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่งครับจากการยิงของลีโอเนลเมสซี่กับคูเรนอัลวาเรสนะครับและเข้าสู่รอบแปดทีมนะครับอาร์เจนตินาเริ่มเจองานหินนะครับเกมนี้เนี่ยอาร์เจนตินาต้องโคจรมาเจอกับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับเริ่มต้นเกมนะครับอาร์เจนตินาขึ้นนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับจากการยิงของนาเอลโมริน่ากับลีโอเนลเมสซี่ซึ่งเมสซี่เนี่ยยิงจุดโทษนะครับอาร์เจนตินาขึ้นนำ สองศูนย์ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสบายใจนะครับแต่ว่าเป็นหลุยส์ฟาเกากุนซือของทีมชาติเนเธอร์แลนด์แก้เกมโดยใช้ลูกกลางอากาศนะครับและเนเธอร์แลนด์ครับทิ้งไพ่หมดหน้าตักส่งวูดเวกฮอสศูนย์หน้าร่างย่งลงมาแล้วก็เป็นวูดเวกฮอสครับกดสองเม็ดช่วยให้เนเธอร์แลนด์ครับไล่ตีเสมออาร์เจนตินาไปด้วยสกอร์ สองสอง จบ เก้าสิบ นาทีเกมนี้เป็นอาร์เจนตินาเสมอกับเนเธอร์แลนด์ไป สองสอง นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเล่นด้วยความดุดันเกมค่อนข้างจะหนักแล้วก็ต้องไปวัดกันที่การดวลจุดโทษนะครับซึ่งเป็นอาร์เจนตินาครับสังหารจุดโทษแม่นกว่านะครับแล้วก็เป็นอาร์เจนตินาครับชนะการดวลจุดโทษทำให้อาร์เจนตินาครับทะยานเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศเกมนี้เนี่ยอาร์เจนตินาต้องไปเจอกับโครเอเชียนะครับ โครเอเชียครับนำทัพโดยลูก้าโมดริชนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างจะกดดันของทั้งสองทีม แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมานะครับเป็นอาร์เจนตินาโชว์ความเหนือโดยใส่เกมรุกที่หลากหลายแล้วก็เกมทะลุช่องของอาร์เจนตินาเรียกได้ว่าเกมนี้นะครับแนวรับของโครเอเชียแตกนะฮะทำให้ทัพอาร์เจนตินาเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ซึ่งเป็นอาร์เจนตินานะครับได้จุดโทษนะฮะแล้วก็เป็นเลโอเนลเมสซี่สังหารไม่พลาดแล้วก็ในเวลาต่อมานะครับเป็นคูเลียนอัลวาเรสศูนย์หน้าดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มายิงสองประตูรวดทำให้ทัพอาร์เจนตินาเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ และเป็นอาร์เจนตินาครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างนะครับทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ในกลุ่ม ดีนะครับร่วมสายกันกับออสเตรเลียตุนิเซียแล้วก็เดนมาร์กนะครับเกมแรกครับเป็นฝรั่งเศสเจอกับออสเตรเลียนะครับเกมเปิดสนามเนี่ยเป็นฝรั่งเศสเอาชนะออสเตรเลียไปได้ด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะครับเกมนี้เนี่ยฝรั่งเศสได้ประตูจากเอเดียน ราบิโอ โอลิเวีย ชิลูคิเลียน เอ็มบัปเป้แล้วก็เป็นชิลูมายิงลูกที่สองทำให้จบเกมครับฝรั่งเศสเอาชนะออสเตรเลียไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่งครับ เกมที่สองครับฝรั่งเศสต้องมาโคจรเจอกับทีมโคนมเดนมาร์กนะครับซึ่งเกมนี้ฝรั่งเศสก็ทำผลงานได้ดีนะฮะหลังจากที่เอาชนะเดนมาร์กไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง จากการยิงของคิเลียน เอ็มบัปเป้เหมาทั้งสองลูกเลยนะครับ ซึ่งผ่านไปสองเกมนะครับฝรั่งเศสการันตีการเข้าเล่นไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนแล้วทำให้เกมที่สามครับฝรั่งเศสต้องมาเจอกับตูนิเซียเนี่ยเกมนี้ครับฝรั่งเศสก็เรียกได้ว่า rotation ทีมขนาดใหญ่เลยครับผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองทั้งหมดแล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับตูนิเซียเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะแพ้ในเกมนี้นะครับแต่ว่าฝรั่งเศสเองก็การันตีผ่านเข้ามาเล่นในรอบน็อกเอาท์ในรอบสิบหกทีมไปที่เรียบร้อยแล้ว และฝรั่งเศสครับต้องโคจรมาเจอกับทีมชาติโปแลนด์นะครับโดยรอบสิบหกทีมสุดท้ายฝรั่งเศสเอาชนะโปแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งจากการยิงของโอเรียชิลูแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงอีกสองลูกนะครับซึ่งในรอบสิบหกทีมนี้เนี่ยฝรั่งเศสก็ผ่านมาอย่างง่ายดายเลยนะนะครับ ก่อนที่รอบแปดทีมครับฝรั่งเศสต้องเจอกับสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยดูเหมือนจะยากนะแต่เล่นไปเล่นมานะครับฝรั่งเศสก็ทำได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฝรั่งเศสเอาชนะทีมชาติอังกฤษไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ซึ่งเกมนี้เนี่ยรายละเอียดเกมก็ค่อนข้างจะเยอะนะไม่ว่าจะเป็นการพลาดจุดโทษที่สองของแฮร์รี่เคนรวมไปถึงการทำประตูของโอเรียชิลูอีกแล้วนะครับ และรอบสี่ทีมรอบรองชนะเลิศฝรั่งเศสต้องโคจรมาเจอกับทีมชาติโมร็อกโกอีกหนึ่งทีมจากทวีปแอฟริกาและก็เป็นไปตามคาดนะครับฝรั่งเศสมาได้ประตูจากติโอ เอร์เดสกับรองดาวโคโรมูอานี ทำให้ฝรั่งเศสเอาชนะโมร็อกโกด้วยสกอร์สองประตูศูนย์แล้วก็พุ่งทะยานเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งถ้าเรามองถึงภาพรวมของทั้งสองทีมในคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้นะถือว่าเป็นคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อกันเป็นอย่างมากนะครับ และถ้าเรามาดูดาวเด่นของทั้งสองทีมนะครับแน่นอนครับทัพอาร์เจนตินาหรือทัพฟ้าขาวเนี่ยก็จะเป็นลีโอเนลเมสซี่นะครับซึ่งลีโอเนลเมสซี่ลงเล่นรายการนี้ไปแล้วหกนัดแอสซิสต์ไปสามแล้วก็ยิงได้ห้าประตูเรียกว่าเมสซี่ก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของอาร์เจนตินาในชุดนี้ไม่ต่างจากดาวเด่นของฝั่งฝรั่งเศสก็จะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ เอ็มบัปเป้นะครับลงเล่นไปแล้วหกนัดแอสซิสต์สองแล้วก็ยิงได้ห้าประตูซึ่งทั้งเอ็มบัปเป้กับเมสซี่นะครับก็อยู่ในสังกัดเดียวกันนะก็จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงส่งเข้าประกวดและคู่ชิงชนะเลิศในวันที่สิบแปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ทุกท่านต้องจับตามองเลยว่าคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้ใครจะได้แชมป์เมสซี่กับเอ็มบัปเป้ใครจะเป็นเดอะแบกของจริง ลีโอเนลเมสซี่จะได้ชูถ้วยบอลโลกเป็นครั้งแรกหรือไม่หรือว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็เป็นแชมป์โลกสองสมัยติดต่อกันได้หรือเปล่าวันอาทิตย์นี้ต้องจับตามองดูให้ดีเลยนะครับ และแน่นอนนะครับก่อนนัดชิงชนะเลิศผมก็จะมา preview แล้วก็มาเสิร์ฟสถิติข้อมูล line up ผู้เล่นของทั้งสองทีมในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเรามาดูกันว่านัดชิงชนะเลิศใครจะได้เป็นแชมป์โลก